เด็กอุดรคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติที่ประเทศอินเดีย ที่สนามบินนานาชาติอุดรธานี นายสุดสาครห้าวบุปผา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และเด็กนักเรียน ร่วมมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับเด็กชายสุพนัท อึ้งมณีประเสริฐ ที่คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติณเมืองลักเนาสาธารณรัฐอินเดีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเด็กชายสุพนัทเมื่อครั้งยังเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีชั้นป หก ได้ดำเนินการสมัครสอบแข่งขันทางวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวิชาคณิตศาสตร์ รอบแรกสอบคัดเลือกระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง มีสิทธิสอบรอบที่สองระดับประเทศเพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันระดับนานาชาติ และได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนนักเรียนไทยเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งนี้ก่อนไปสอบการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ เด็กชายสุพนัทได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างทักษะระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรม ปรินซ์ตันพาร์คสวิส กรุงเทพ จากนั้นได้เดินทางไปแข่งขันระหว่างประเทศ ณ เมืองลักเนาสาธารณรัฐอินเดีย สำหรับเด็กชายสุพนัท อึ้งมณีประเสริฐ อายุ สิบสาม ปี ชื่อเล่นน้องมินมิน เป็นบุตรชายของนายธีรวุฒิ อึ้งมณีประเสริฐ กับนางสาวกัญญวีดนตรี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ชั้น ม หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ ซึ่งวิธีที่จะเรียนให้ดีที่สุด คือการลงมือทำให้มากค่ะ
ขอขอบคุณพ่อผมครับ ครอบครัวผมที่มาให้กำลังใจผม โรงเรียนบาอุดรธานีทั้งคณะที่มาให้กำลังใจผมเหมือนกันครับ รองผอเขตผอเขต ที่มาให้กำลังใจผมครับ